เผาเลยเปล่า
ว้ายตกใจผี
เดี๋ยวพี่จะดูแลหนูเอง
ว้าย ว้าย เอ๊ย คุณแป้งจีบ
เอ้ยผมเปล่าเลยครับ หมดฝันร้ายเนาะ
เออเอาเลย
เออ
เดี๋ยวพาผ่านเนี่ย เออ
เออเราเราต้องเปิดรายการก่อนวะ
เปิดอะไรวะ
หมายถึงเปิดรายการ
เปิดหน้าผีเลย เปิดผี ไม่ใช่
โอ้ยโอ้เจ้าโอเคนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Devour นั่นเองค่ะกับในหมวดที่เป็นชื่อว่าฝัด
อะไรอะไรหวอ ๆ
อันที่
<laughs>
จบรายการเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์ต่อแล้วกัน
<laughs>
ช่างมันละอยู่ในเกม Devour นะหรือแปลเป็นไทยก็คือเกมแดกนั่นเองนะคะก็วันนี้อยู่กับคุณ hori 07 นั่นเองนะครับผม
เดี๋ยวนะ แปลเป็นไทยมันชื่ออะไรนะ
แดก
อ๋อ เกมแดก
ใช่เกมแดกเรียกง่ายๆไปครับทุกคนลุยนี่ตึง
Abandoned mining town
เฮ้ยเขามี cutscene ด้วยว่ะ
and birth.
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังนี่ผ่าน cutscene ให้ดูด้วย
<chuckles> มาแล้ว โอ๊ย เดินมาก็ย่อมาเลย น่ากลัวกว่าผีอีก
<laughs> เนี่ยต้องสะสมของก่อนสะสมเขาเรียกว่าพวกไม้ขีดกับ
ประตูมันเปิดยังไงวะเนี่ย
ตอนนี้คุณอยู่ไหนนะ
อยู่ อยู่ในใจครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง เอ้
อยู่ในใจครับ
ย
อยู่ในใจครับ อยู่ในใจครับ โอเค บ้านนี้ผมตรวจเช็กดูแล้วไม่มีวิญญาณชั่วร้ายครับ
หลวง หลวง หลวงพี่นี่นี่แกตู้นี้มันแอบด้วยนะรู้เปล่าแต่คุณรู้ป่าวว่าตู้อะผีมันพังเข้ามาได้นะ
เออ มันพังทุกอย่างแหละ ไอ้พวกเนี้ย
เออ
ไม่มีกาลเทศะ
เออ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนอยากจะเข้าก็เข้า
เออเออเอาใจเย็นใจเย็น
อยากเก่งมากเลยดิ เปียโนเล่นเองเนี่ย อุ๊ยผีมา
โอ้ ไหนบอกไม่กลัว
กลัวตายเนี่ยไง
มา
ไงต่อ ไงต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยผีหลอก
ตกใจจุงอะไรนะอะไรออกนะ
กุญแจครับ
มันไม่ใช่หมามันเรียกมาไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ทำได้สบายมาก
ว่ายฟ้าผ่า
ผมนี่ที่เซียนเกมแดกมาทั้งหมด สิบ สิบร้อยล้านปีนั้นผมรู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง
ก็คือคุณเคยชนะมาแล้ว ยี่สิบ รอบ
แพ้ฮะ
เฮ้ย มาแล้วเหรอ?
มาแล้วมาแล้วเอ้ยผีไล่ตาม ธนาคารเหรอธนาคารอยู่อยู่ไหน
ผีอยู่นู่น ผีอยู่นู่น
อยู่นู่นเลยคุณพี่ นี่ธนาคารอยู่นี่ธนาคาร
ไป ๆ ๆเนี่ย ๆ ธนาคารแบงก์
ธนาคารใช่
โอ๊ย ตด ด แดด ไม่ใช่ตดติดแฉะ
อะตดที่จะ
<chuckles> พูดผิด เออ ลิ้นพันกัน
Where are you from
มาบ้าน มาจากแถว ๆ นี้นะ
เออตอนตีหน่อย
โอเค ตีน้อย ตีน้อย ไปกินตี๋น้อยกันหน่อย ไป
โอ้ยเลิกตามมาตั้งทีไอเด็ก โอ้
พี่เขาอยู่ตรงนั้นนี่
ใช่แป๊บนึงนะหลบดิเกะกะวะ เอ้ยไม่ทราบว่าคุณพี่ทำอะไรครับ
ผมไปหาไม้ขีดให้ จะเผาเลยเปล่า?
ว้ายตกใจผี
นิ่ง ๆๆ
อุ้ย
เฮ้
อืมเขาแบบ
ย ๆๆๆ เฮ้ย
โอ๊ยช่วยด้วย
เฮ้ย
Carrier killed.
ช่วยด้วยมีคนยิงหลังหลังหลังเขา
ล้มเปล่า? ล้มเปล่า?
ล้มอยู่ ไอเด็ก
พี่เขาอยู่ดี ๆ ก็ยิงได้ไงวะ เมื่อกี้เดินชนไปชนมาไม่เห็นจะยิงเลยไอ้บ้า
เอ อ เออไม่น่าเป็นคนตีนตอนแรกเลย ว้ายตกใจผี ไอเด็ก
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นอาวุธ อันนั้นเป็น อ้าว แล้วนั้นคืออะไร โรงแรมเหรอ?
ไหนครับ
อ๋อ ดูผิดอัน
ไอเด็ก
ป้ายเตียงกับป้ายปืนมันหน้าตาคล้ายกันอะ
เออ เขาสวนแล้ววะ
สวดแล้วสวดแล้วองงง
วง
งง
วงมาเออ
ปืด เออสถานฟ้าไปเลย
สองเล่มแล้ว
เอาแล้วอีกเล่มไปไหนแล้วที่โยนไว้เมื่อกี้
อยู่ที่อยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
เอาแล้วไอ้เล่มแดงที่ถือก่อนหน้าเนี้ย
เอออยู่ที่เขาเหมือนกัน
ฮะมันถือสองอันได้เหรอ
เขาเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงเพราะเราเล่นนะจริงๆเขาทิ้งไว้ที่พื้นในที่ไหนสักแห่งนี่เลย
เอาขึ้นบอร์ดมาสิ ที่ไหนนี่จะไปที่จุดที่ไหน
จุดอันนี้ฮะจุดเริ่มต้นเลยหันหลังมาครับ
ผมมาเด็กผู้มากับไฟเคยได้ยินป่ะ
เอ้ยเอาอุ้ย อันนี้พุ่งมากับปืน
เมื่อกี้
บ้านข้างหลังแล้วมัน มีอยู่ตรงนี้โอ้ ชักปืนหา พ่อมึงเหรอไอ้
Carrier kill.
ไอ้เหี้ยล้มอีกแล้ว
มามาครับมาตรงก็ตรงตรง ก่อนที่มันจะซัดผมอีกคนนึงเราจุกไม่ได้เหรอเราจุกได้ไหมหรือมันแบบกระสวยความร้อน
อ๋อบ้า จุกเมื่อกี้เขาพยายามจุกแล้วเว้ยแต่แบบว่ามันยังยิงได้อะ
เราสามารถย่อได้ไหม อ่าบ้านไหนผมมีไม้ขีด
นี่นี่บ้านนี่มีไฟนี่ครับผม
แต่ว่ามืดตื้อ
นี่ไงนี่ไง เงยมามาครับ โอเคทำกัน โอเค
ดิ่งนั่นนิ่งนั่นนิ่งนั่นนิ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมานี่มาเอาไอ้นี่ด้วยกันไอ้ไม้ขีด
อันไหนฮะ อ่าได้ กดแล้วครับ
ไปละเดี๋ยว จะไปเอา
โชคดีนะ
น้ำมันเพิ่ม
โชคดีนะ เอ้ย easy ว่ะก็ดูง่ายๆดีนี่ก็ไม่เห็นยากอะไรเลยโอ้ทิม
เอาแบนเดดมาให้เผื่อจะหน้าทิ่ม
เออเออ เออเขาโกรธแล้วอะ เร็วเร็วเผาเร็วสุดท้าย สี่สี่
ใครขำวะ ใช่ไหม
วันนี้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 มาแอบมุมนี้แล้ว
มันจะมันจะไม่รู้เหรอ
ขึ้นปิดไฟไว้ก่อนปิดไฟมันโดนมาแน่นอนมันมาแน่นอนมัน
เฮ้ย มาดิวะเข้ามาเลย
มันต้องสักคนอ่ะมันต้องได้สักคนก่อนที่มันถึงจะสงบอ่ะ
มาเลยหนุ่ม
อุ้ย
ที่จะ
มันมาแล้ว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 
ว้าว
มันมาแล้วมันมาแล้วเจ๊หมาแล้วก็ต้องจะมาติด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 
ย่อย่อย่อปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ติดติดเธอปิดไฟโอเคมันมาแล้วอ้าอ้าตายตายตาย
อ้าว
เรียบร้อย
โดนว่ะ
เป็นการเป็นการตายที่เงียบมากอ่ะคือเขาไม่พูดอะไรเลย
อ้าวเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าแบบเดี๋ยวพี่จะดูแลหนูเองแต่ไม่ทันแล้วกูตาย เอ้ยผีจากนรกนี่มันอะไรกันเนี่ยไป
ใช่เผามันเผามันเลยเผามันเลยเผามันเลย
เผา อย่าไปยุ่งกับพลังแห่งพลังแห่ง
แห่ง
ไฟฉาย
แห่ง
อุ้ยอุ้ยโดดลงมาในบ้านเดียวกับพี่เขา
เฮ้ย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  มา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  โอเคเอ้ยมันจะเอาสมุดเอาไปหา
โอ้เจ็บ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 
บอ มึงเหรอไม่ตั้ง
ว้ายผีค่ะ เออข้างบนนี้มีแบนเดดไม่เป็นไร
แก ได้ครับเดี๋ยวเขาหาไปใช้เฮ้ยเอาแล้วมันเริ่มโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วโอ้แมนเดดแมนเดดแมนเดด
ชั้นสอง รีบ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 
เร็ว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 โอ้ยพี่เดินเข้าตัวก่อน เข้าตัว
เขาตู้เขาตู้ก่อนไปแบบ
โอเคฮิวเร็วมากเขาฮิวเร็วมาก
ครับผมครับผมครับ
เขาฮิวเร็วมากปิดประตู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 
เราเข้าเตียงได้ไหม
เขาเข้าไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ใต้เตียงไม่ได้เหรอซ้าย
แต่ถ้ามันถ้ามันวิ่งมาให้คุณกระโดดลงไปเลยนะเดี๋ยวเขาดูให้
กระโดดได้เหรอ
กระโดดได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้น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 เก้าอี้นี้ก่อนเดี๋ยวรอดูถ้ามันถ้ามันถ้ามันออกมาถ้ามันขึ้นถ้ามันมาให้เราโดดลง
อ๋อเออว่ะเรากระโดดได้นี่หว่า
เลย เอาไหมมาไหม
มันไม่มาไม่มามีแต่ผีเนี่ย
โอเค อุ้ยตกใจหมดเลยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอย่าทำอย่าทำคุณแซอย่าอย่าตามหาคุณแซหา
โอ๊ยโอ๊ย ผีผีกัดหัว
วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งลงเลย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 
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ว้าย ว้าย โดดแล้วก็บอก ลง ลงเลยก็ลงใส่ โดดขี่คอพี่เขาพอดีเลย โดดเลยค่ะ โอเค ผมก็ด้วยความเชื่อใจทั้งหมดที่ผมโดดไปขี่คอพี่เขา
ต่อหน้าต่อตา
ผมโดนขังคุกแน่
โอ้ตายนี่นี่
นิ่ง ๆ ๆ
อุ้ยมันมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วกดเผาก่อนเผา
โอ๊ยโอ๊ย
วิ
ปิดประตู่ไม่ได้
ง
ปิดประตูไม่ได้
วิ่ง
อ๋อ บ้านที่เปิดไฟมันจะคือบ้านที่อุ๊ยๆ
เอา ใช่ใช่ใช่อุ้ยใครเฮ้ยมันยิงมันยิงคุณเหรอ
ๆ ๆยิงไม่โดนยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
เฮ้ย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 ทำอะไร
เฮ้ย ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
ทำทำ ทำอะไรวะทำอะไรวะใครทำอะไรคุณวะ
ไม่โดน โอ้โฮ
ว้ายไอเด็กไอ
แม่ยิง เป็นไงล่ะ
เด็ก
ยิงสองนัดก็ยิงไม่โดน
ไอเด็ก
ยิงสองนัดแล้วก็ยิงไม่โดนไง ก็เลยวิ่งสวน แย่ ๆ ๆ ๆ วาย กระจอกแหม เป็นผีถือปืนแต่ยิงไม่แม่น
โอ้ย
ก็ต้องเดินมาวิ่งมาบีบคอ เพราะอะไร เพราะอะไร ถือปืนแล้วยิงไม่โดน โอ๊ย
โอ้ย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 
กล่องฮิว
โอ้ยยิงหาพี่มึงเหรอนี่นี่เผานี่ก่อนเลยนี่โอเคโอเควิ่ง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 
เฮ้ย ทำไมผีท
โอ้ยโอ้ยผีกัดผีกัดผีกัดหัวโอ้ย
มัน ล มัน มัน มันวิ่งไม่ได้เพราะผีกัดเนี่ยแหละปิดประตู
มาแล้ว
ปิดประตูปิดประตูใส่ตัวเองเออ
ว้าจะมาต่อตัวพี่สู้ตัว
เรียบร้อย ต่อหน้าต่อตาเลย
อ่าโอ้พี่มาอีกตาหนึ่งเข้าตู้โอ้ตู้พังอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ย
นี่ตอน เข้าตู้ก่อนเข้าตู้ก่อน
ตู้พังตู้พังผีมาผีมาอีกตัวอ๋อคุณแซ่คุณแซ่
หนีก่อน หนีก่อน เอาตัวรอดก่อน ลาก่อน
ก็เนี่ยอยู่อยู่คุณแซ่
ลาก่อน
ผีกัดตายแอะ
ตายแล้วเหรอ?
ผีกัดตายด้วยกันเลย
ไป เอาใหม่ ๆได้อยู่ชิลอยู่
จบ จบ อุ้ย
ได้ ๆ ๆ
อ้าผีมากัดนะไม่ดูไม่ดู
ไปๆ skip skip
ไม่ดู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 ตอนนี้เราตอนนี้เราต้องรวบรวมไว้นี่ก่อนน้ำมันกับพยาบาลเอ้ยเนี่ยน้ำมันช่วงเวลาแห่งการฟาร์ม
ไม่ดู ๆๆที่ไหนก็ไม่รู้ แสดงว่าไม่ใช่น้ำของเรา เอ๊ะ
โอเคเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้นะ
ตึงโป๊ะ ตึง
ใส่เอฟเฟกต์เอาใส่แบบสิบสิบอันนะใส่แบบเยอะๆเอาให้เปลืองอ่ะเอ้ยน้ำมันน้ำมันนะเดี๋ยวอันนี้ทางที่ที่เท่าไหร่เนี่ยโอเค
ๆ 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 น้ำมันก็คือไม่ใช่น้ำของเราโอ๊ย
แล้ว
มาไม่ได้จริงโทษ
เขายังไม่เขาเขายังไม่หยุดมุมเขายังไม่หยุดมุมนี้ว่ะ
ๆๆมัน move on ไม่ได้ หยิบมาเร็วตั้งแล้วก็ทำงานให้มันคุ้มค่าหน่อยเข้าไป
เออมาเลยครับผมครับผมครับผมได้ครับผม
วางอย่าช้า
ได้ครับได้ครับโอ้ครับครับครับผมวางครับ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 
เห็นเปล่า ขอตรงกลางนะเว้ยโอ้โฮเป๊ะมาก เก่งมากเลยหนุ่มเดี๋ยวสิบยี่สิบไป
โอเคครับผมมาไปครับไปครับอ่า
Let's go เปิดประตูเปล่า
ไปครับอ่ะอุ้ย ไปครับ
เปิดเลยเปล่า เปิดเลยเปล่า
เปิดแล้ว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 
เปิดเลยเปล่า
เออเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเลยรออะไรครับเปิดเลยเปิดเปิดหน้าเลยเออ
เปิดเปิดเปิดหน้าเลยเออ เปิดหน้า
ก็เปิดเลยดิครับเออวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปราดน้ำมันเลยเออรออะไรล่ะครับเออก็ราดไปเลยดิครับไม่ต้องสนใจแล้ว
เปิดไปเลย มันจะมาเลยเปล่า
เออก็ยิงก็ยิงไปดิก็ก็ยิงไปดิครับก็ยิงไปดิครับ
ไฟฉายไม่ติดโอ๊ย เอ๊ะ ห้าวกับปืนหรือเปล่ามีแค่เท่านั้น
เออ
เพราะอะไร เพราะมึงยิงไม่โดน
เอ อกระจอกมากอะโอ้โหแค่นี้ก็ยิงไม่โดน
อืม พ่อแม่งผิดหวังแล้วเนี่ยโอ๊ยโทษ
รู้จักเปล่า
ๆ
แล้วไปครับทหารไปครับโอ้ไปหาบ้านที่มีไฟดีกว่า
โดด อึ้บ บึ้ม
โอ้นี่เขาก็ห้าวจริงโอ้ยผีมา อืม
เนี่ยบ้านนี้มีไฟ
เฮ้ยยังไงบ้านแรกก็มีไฟ
เป็นคนมีไฟ
เออ คนมีพลัง
แล้วเราจะไปเอาหนังสือมาจากไหน
หนังสืออยู่ในกล่องเนี่ยเราต้องหากุญแจด้วยหากุญแจมานั่งไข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 
กุญแจเหรอโอเค Hotel
โรงแรมโรงแรม โอเค
กับ มีใครก็สามารถ remix แฮร์รี่พอตเตอร์กับสวนสยามไปพร้อมๆกันได้ไหมอะเขาน่าจะ happy มากเลย ขอแบบเป็นจังหวะสามช่านะตือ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 เนี่ยเออ
เออถ้ามีได้นี่ผมจะ happy มากอะไม่มีไม่มีใครเคยทำมาบอกเลยจริงๆโอเคไฟดับหมดละแพ้ขึ้นโบสถ์ไปเผาได้เลย
กวนด้วย ไป let's go
Let's go babe
เย้
เย้ย
เอ้ยคุณแป้งจีบ
เอ้ยผมเปล่านะครับผมแค่หลุดมานิดนึงอะครับผม <laughs> ผมติดอาจจะคุณอะ
สแปมสแปมสแปม
สแปมสแปมสแปมจะได้ใจเออ บอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรับตีนให้ผมผมรับตีนให้
โอเค ได้สามเล่ม
โอ้ยผีกัดผีกัดหาพี่เหรอ
สามเล่มแล้ว
โอเค วัดบะวัดบะแล้วผมเอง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 ผมเล่นเอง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 
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ สี่ยังสี่ยัง
เสียผมทำตกอันนึงเผาเลยเผาเลย
ได้ เผาแล้วเราจะช่วยกันทันเหรอ
ทันทันทันแหละมั้งอืมได้
เผาละสี่ละ
นะครับหยิบพยาบาลเราได้เลย
เดี๋ยวผมตามไปช่วย
โอเคเกิดที่เกิดที่
กำลัง กำลัง มันกำลังวิ่ง
เกิดที่ร้านเสื้อร้านเสื้อผ้า
มันวิ่งมาว่ะ
จริงเหรอไหนดูนี่
จริง
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาหนีหนีเอาไฟฉายส่องมาไฟมีไฟฉายไหมส่องมาเลยส่องมาเลยอ้าตายแล้วล่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
เรียบร้อย
ไม่มีบาย บาย <coughs> บาย
ลบเกมผมจะ refund เกมนี้ทิ้งผมจะ
ลบเกม
refund เกมนี้ <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะ refund แล้วไม่ได้ตังค์คืนผมก็จะ refund มัน
กด delete ออกจากรหัสไป
<laughs>
บ้าเอ้ยเอาไง เราจะ
พอก่อนก็ได้
แดก
<laughs>
วันนี้ในโรงภาพยนตร์ เออ
ได้ ได้
เออ เออ อะไรกันวะ
เกม
อะไรนี่
เกมอะไรเนี่ย
มันคืออะไรกัน
โอ้ ขอตัวลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ เจอกันครับผม